โอเคนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมจะมา รีวิวนะครับผมแล้วก็ แจกด้วยนะครับผมสำหรับ Minecraft Mod Minecraft แสงเงานะครับ ตัวนี้นะเป็น mod ที่ผมว่าสวยนะครับเป็น mod ที่มีสีสันสดใสนะครับ นี่นะครับบล็อกหญ้าก็จะมีสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ มีสีเขียวสดนะครับส่วนหญ้าก็จะขยับไปมาได้นะครับผม แสงเงาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ในส่วนของน้ำนะครับ ก็จะเป็นคลื่นแล้วก็มีแสงระยิบระยับจากดวงอาทิตย์นะครับผม ในส่วนก้อนเมฆและดวงอาทิตย์ก็จะเป็นวงกลมนะครับก้อนเมฆก็จะเป็นเหมือนควันเหมือนก้อนเมฆ ในทั่วไปในโลกมนุษย์นะครับก็ผมว่าสมจริงอยู่นะครับ ซึ่งนะครับผม วัดตัวนี้นะผมมี ขนาดอยู่ที่ 0.07 เมกนะครับผม ซึ่ง เนื้อที่ไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าภาพที่ได้คือสวยเลยนะครับ เรามาดูในใต้น้ำนะครับผม นี่นะครับผม รู้สึกว่าใต้น้ำนะครับผมจะมี เขาเรียกว่าอะไรแสง จากท้องฟ้าส่องลงมาด้วยนะครับนี่ครับ นี่สวยนะครับผม นี่นะครับ และเราสามารถมองเห็น ก้อนเมฆด้านบนด้วยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ผมมีถ้ำด้วย นี่นะครับ โอเคต่อไปเรามาดูในส่วนของ ไฟกันบ้างนะครับผม นี่นะครับไฟก็จะประมาณนี้นะครับผม ไฟก็จะสว่าง ก็สว่างจ้าเลยนะครับผมไม่ออกโทน อุ่นๆหรือ เหลืองๆเหมือน มอดทั่วไปที่ผมเคยลงนะครับ แต่ตัวนี้จะสว่างเลยนะครับผมดูเงานะครับนี่ สวยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตอนกลางคืนกันเลยนะครับผม ผิด นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแสงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแสงเหนือแสงใต้ด้วยนะครับ โคตรสวยนะครับ ดวงจันทร์นี่ผมว่าสมจริงอยู่นะครับ อ๋อสวยมากเลยนะครับ ดูนะครับ น่าจะเป็นมอดตัวแรกละมั้งครับที่ผม ในช่องผมนะครับที่มีแสงเหนือแสงใต้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับผม ตอนกลางคืนก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยมากนะครับผม แต่ว่ามอดนี้ผมรู้สึกว่าหญ้ามันไม่ค่อยจะขยับนะครับ ถ้าเทียบกับมอดที่ผ่านมาที่ผมเคยลงนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเรามาดู ในส่วนของสภาพอากาศนะครับผม ฝนตกนะครับผม เดี๋ยวเขาปรับเป็นตอนเช้านะครับ นี่นะครับผม ในส่วนของตอนเช้า ที่ฝนตกนะครับ ก็จะเป็น อากาศที่มีฟ้ามืดนะครับ เมฆก็จะเปลี่ยนสีดำนะครับผม แล้วก็ น้ำรู้สึกว่าจะ พัดได้เร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ แป๊บหลบฝนแป๊บ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เมื่อเรามองไปข้างนอกก็จะประมาณนี้นะครับผม สวยอยู่นะครับมอตัวนี้นะครับผม ก็ใครสนใจนะครับผมก็ ลิงก์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ